ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บลูกปลาแตงไทยกันนะครับ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือปลาแตงไทยนะครับ เราจะเลี้ยงรวมกันไว้อย่างนี้นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ให้ผสมพันธุ์กันในตู้เลยนะครับ ปลาแตงไทยนี้ก็จะอมไข่เหมือนปลานิลนะครับ เราจะเลี้ยงรวมกันแล้วก็ เก็บลูกประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตัวเมียเราก็จะสังเกตว่าตัวไหนอมไข่เราก็จะรู้นะครับ คางเขาจะดำๆนะครับ ถ้าอมไข่แล้วตัวเมียจะไม่กินอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเก็บไข่กันครับ ครับ เมื่อเราแยกแม่พันธุ์ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะจำทำการเก็บไข่นะครับ ซึ่งตัวเมียจะเป็นตัวอมไข่ไว้นะครับ เหมือนกับปลานิลนั่นแหละครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเก็บไข่กันนะครับ ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเมียที่อมไข่นะครับ จะจะคางดำๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บลูกกันครับ นี่ครับ เขาจะอมลูกแบบนี้นะครับ นะครับ คายลูกออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกของปลาแตงไทยนะครับ อันนี้ก็แยกไว้นะครับ ที่เคาะปากแล้วนะครับ เก็บต่อไปครับ ก็น่าจะเป็นไข่นะครับ อันนี้คือเป็นไข่ เริ่มจะเป็นตัวเล็กๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นคนละสเต็ปกับพวกนี้นะครับ อันนี้ไข่อ่อนอยู่ อันนี้ต้องแยกกันอนุบาลนะครับ ก็จะแยกกันไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นตัวออกมาแล้วครับ นี่ครับ ทำแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากเลี้ยงปลาแตงไทยเลี้ยงง่ายๆเก็บง่ายครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเลี้ยงเป็นสวยงามนะครับ จากนั้นเราก็ใส่รวมกับเพื่อนๆไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแล้วเนี่ยครับ นี่ครับ คายลูกออกมานะครับ อันนี้เยอะมากครับตัวเนี้ยตัวใหญ่นะครับ อันนี้ผมจะเก็บอาทิตย์ละครั้งนะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัว ใหญ่แล้วครับ อันนี้ไข่ยุบแล้วกินลูกไรได้แล้วพวกเนี้ย เราจะอนุบาลด้วยลูกไรแดงนะครับ ถ้าไข่ไข่แดงที่ท้องปลาลูกปลาเล็กมันยุบนะครับ ถ้าลูกปลาไข่แดงยังไม่ยุบเราก็จะตีออกไว้ก่อนนะครับ อนุบาลไว้ก่อน ถ้าไซส์นี้ก็จะให้ลูกไรแดงนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับทุกคน นะครับ อันนี้เยอะมากครับแต่ละตัว บางตัวก็ไม่อยากออกจากปากแม่ <laughs> หมดแล้ว ยังไข่อ่อนอยู่นะครับ นะครับ ไข่ยังอ่อนๆอยู่ เราก็จะแยกกันนะครับ ถ้าไข่คนละสเต็ปก็ต้องแยกกัน ต่อไปเราก็จะทำการแยก ลูกปลานะครับ อันนี้ก็แยก ตามสเต็ปนะครับ อันที่เป็นไข่อ่อนก็ใส่แยกไว้นะครับ อันนี้ยังไข่อ่อนอยู่นะครับ อันนี้เราก็แยกไว้ต่างหาก ส่วนพวกนี้ก็ แยกไว้ต่างหากนะครับ พวกนี้เราจะไปใส่ตู้นะครับ เราก็เข้าแล้วก็ให้เป็นลูกไรแดงได้เลยนะครับ อันนี้คือยังกินอาหารไม่ได้นะครับ อันนี้ไข่แดงยังไม่ยุบ ต้อง ไปใส่ลมตีออกไว้ก่อนนะครับ ครับ อันนี้คือไข่อ่อนนะครับ เราก็จะตีลมไว้อย่างนี้นะครับ ตีจนกว่า ไข่แดงนะครับ จะยุบ ลูกปลาฟักเป็นตัวนะครับ เราถึงจะเอาไปอนุบาลด้วยไรแดงต่อไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ลูกปลาก็จะเป็นตัว ใบอ่อนนะครับ อันนี้เริ่มจะมีหัวมีหางแล้วครับ ครับส่วนลูกปลาที่ไข่แดงยุบแล้วนะครับ เราก็จะแยกใส่ตู้กระจกแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้เป็นน้ำ น้ำกรองนะครับ หรือว่าน้ำบาดาลนะครับ ห้ามใช้น้ำประปาเด็ดขาด ถ้าเป็นน้ำประปาต้อง พักให้คลอรีนหายก่อนนะครับ นี้เราก็จะใส่ในตู้แบบนี้นะครับ อันนี้คือกินลูกลายแดงได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะให้เป็นลูกลายแดงนะครับ ครับนี่ก็คือ คลิปการเก็บไข่ลูกปลาแตงไทยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเลี้ยงก็ดูคลิปนี้แล้วนำไปทำได้เลยนะครับทำตามได้เลยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม